สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีทัศน์ประกอบคู่มือการใช้งาน Line Official Account ในโครงการ LINE แอท ที่ดิน คู่มือนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อให้สำนักงานที่ดินจังหวัดและสาขาสามารถสร้าง ตั้งค่า จัดการสิทธิ์ และอื่นๆ ตามจำเป็นของ Line Official Account ได้ ตามที่ท่านอธิบดีกรมที่ดิน มีการมอบนโยบายแนวทางการบริหารกรมที่ดิน Smart Land Change เพื่อให้ประชาชนสามารถสอบถาม ติดตามงานที่ไม่สามารถจัดการแล้วเสร็จภายในวันเดียวได้ ซึ่งจะทำให้สะดวกและรวดเร็วในการติดต่อสื่อสารมากยิ่งขึ้น วิดีทัศน์ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ เป็นสื่อสำคัญรองจากคู่มือฉบับรูปเล่มนะคะ หากท่านศึกษารายละเอียดภายในคู่มือมาเรียบร้อยแล้ว การรับชมวิดีทัศน์จะทำให้ท่านสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสร้างบัญชี เมื่อเราเข้าไปที่หน้า LINE Business ไอ ดี แล้วนะคะ เราก็กดปุ่มสร้างบัญชีค่ะ จากนั้นให้เราใส่อีเมลสำนักงานนะคะ แล้วก็กดส่งลิงก์ลงทะเบียนใช้บริการค่ะ จากนั้นให้มาเข้าหน้าอีเมลของเรานะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มลงทะเบียนใช้บริการค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นก็กดที่ปุ่มไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ กดปุ่มลงทะเบียน เสร็จสิ้น แล้วก็เริ่มใช้บริการกันเลยค่ะ สร้างบัญชีทางการของ LINE นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ชื่อบัญชี แอท ที่ดินตามด้วยชื่อจังหวัดหรือสาขานะคะ ชื่อบริษัทหรือธุรกิจนี้ให้เราใช้เป็นกรมที่ดินนะคะ หมวดหมู่ธุรกิจให้ใช้เป็นหน่วยงานราชการทั้งคู่ค่ะ กดปุ่มดำเนินการต่อค่ะ แล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกต้องก็คลิกปุ่มส่งได้เลยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็อ่านข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลนะคะ กดปุ่มยอมรับค่ะ จากนั้นเราก็เข้าสู่หน้า Line Official Account แล้วนะคะ ขั้นตอนการตั้งค่าโปรไฟล์หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักของเรานะคะ ก็จะปรากฏข้อมูลชื่อ LINE แอดของเราค่ะ LINE ไอ ดี จำนวนเพื่อน แล้วก็สถานะการตอบกลับค่ะ จากนั้นเราก็มากดที่ปุ่มตั้งค่าเพื่อตั้งค่าบัญชีของเราค่ะ ตั้งค่าบัญชีค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ เราจะใช้เป็นชื่อสำนักงานหรือสาขาค่ะ โดยสามารถแก้ไขได้หลังจากผ่านไปแล้ว เจ็ด วันนะคะ สถานะเราสามารถกรอกสถานะที่เราต้องการให้แสดงได้ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรค่ะ รูปโปรไฟล์ เงื่อนไขในการเลือกรูปโปรไฟล์มีดังนี้นะคะ ลากรูปมาวาง ปรับขนาด กดปุ่มบันทึกค่ะ รูปหน้าปก ใช้วิธีการเดียวกับรูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างโปรไฟล์ จะเห็นมุมมองเหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เลือกตั้งค่าปุ่มไม่เกิน สาม ปุ่ม โดยปกติจะนิยมใช้ปุ่มแชท โพสต์ และตำแหน่งที่ตั้ง กดแสดง ไอ ดี บัญชี สีบาร์ สามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มบันทึก และเปิดใช้ ขั้นตอนการตั้งค่าบัญชี เลื่อนมาที่หัวข้อการแสดงข้อมูลบัญชี กำหนดตำแหน่งที่ตั้งโดยกดปุ่มแก้ไข กรอกที่อยู่ของสำนักงาน ค้นหาตำแหน่งของสำนักงานใน Google Map และกดบันทึก จะปรากฏตำแหน่งที่ตั้งที่บันทึกไว้ เข้าร่วมในแชท ให้เลือกไม่อนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่มหรือแชทแบบหลายคน เนื่องจากต้องการให้เป็นการสนทนาแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ข้อมูลบัญชี Basic ไอ ดี คือ ไอ ดี ที่จะนำไปให้ประชาชนใช้ในการ Add Friend ขั้นตอนการเพิ่มและลดผู้ดูแล การจัดการสิทธิ์ กดเพิ่มสมาชิก จะปรากฏหน้าต่างแสดงประเภทสิทธิ์ เพื่อดูสิทธิ์ในการเข้าถึงของโอเปอเรเตอร์แต่ละประเภทดังภาพ ช่องนี้ให้เลือกแบบโอเปอเรเตอร์ไม่มีสิทธิ์ broadcast กดปุ่มออกลิงก์ จากนั้นให้คัดลอกลิงก์ส่งให้บุคคลที่เราต้องการให้เป็นโอเปอเรเตอร์ เมื่อบุคคลนั้นได้รับลิงก์แล้ว ให้กดที่ลิงก์และกดปุ่มยอมรับ หากต้องการลบโอเปอเรเตอร์ ให้กดปุ่มแก้ไข และลบสมาชิกนี้จากบัญชี ขั้นตอนตั้งข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ คือข้อความที่ปรากฏขึ้นทันทีเมื่อมีประชาชนเพิ่มเพื่อนเข้ามา จะแสดงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สามารถแก้ไขข้อความในกรอบได้ โดยใช้เครื่องมือในแถบด้านบน หากต้องการเพิ่มข้อความให้กดปุ่มเพิ่ม เพิ่มกรอบข้อความได้ตามต้องการ กดปุ่มบันทึกการแก้ไข ดูตัวอย่าง ขั้นตอนตั้งค่าการตอบกลับ ตั้งค่าเบื้องต้น โหมดการตอบกลับ เลือกแชท ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ เลือกเปิด ตั้งค่าอย่างละเอียด เวลาทำการ เลือกเปิด ขั้นตอนตั้งค่าเวลาทำการ กดใช้เวลาทำการ เลือก Time Zone เอเชีย แบงคอก จาการ์ตา เพิ่มเวลาทำการ โดยเลือกตัวเลข ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า เหมือนกันทุกวัน บันทึก ขั้นตอนตั้งค่าแท็กและ Quick Reply แท็กสร้างขึ้นเพื่อจัดกลุ่มคำถามของประชาชน และเพื่อสะดวกต่อการค้นหาในภายหลัง ตั้งค่าแท็กโดยเข้าไปที่หน้าหลัก ไปที่แชท ตั้งค่าแชท เลือกแท็ก กดปุ่มสร้างใหม่ พิมพ์หัวข้อแท็กที่ต้องการ และกดปุ่มบันทึก หากต้องการแก้ไขหรือลบให้ใช้ฟังก์ชันด้านขวามือ Quick Reply หรือข้อความตอบกลับ เป็นข้อความที่จัดเตรียมไว้เพื่อใช้ตอบคำถาม ในกรณีที่มีประชาชนถามคำถามในลักษณะเดียวกันเป็นจำนวนมาก จะทำให้สามารถตอบคำถามได้รวดเร็วขึ้น กดปุ่มสร้างใหม่ พิมพ์ชื่อย่อของข้อความตอบกลับ ใส่รายละเอียดข้อความตอบกลับ และกดบันทึก ขั้นตอนการเพิ่มเพื่อน การเพิ่มเพื่อนมี สาม รูปแบบ ดังนี้ หนึ่ง ลิงก์ สอง คิว อาร์ Code สาม ปุ่มเพิ่มเพื่อนบนเว็บไซต์ แนะนำให้ใช้ลิงก์และ คิว อาร์ Code นะคะ ขั้นตอนการตอบกลับ ในการตอบกลับให้เข้าไปที่หน้าหลัก จะปรากฏตัวเลขข้อความที่ยังไม่ได้อ่านเป็นสีเขียวที่ปุ่มแชท เมื่อกดปุ่มแชท จะปรากฏหน้าต่างการสนทนา สามารถเพิ่มสติกเกอร์ แนบไฟล์ เพิ่มข้อความตอบกลับ หรือ Quick Reply ที่ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ใส่แท็ก สามารถเลือกแท็กที่ตั้งค่าไว้แล้ว หรือกำหนดแท็กขึ้นใหม่ โดยพิมพ์ชื่อแท็ก และกด Enter บันทึก จะปรากฏชื่อแท็กใต้ชื่อคู่สนทนา สามารถสร้างโน้ตบันทึกรายละเอียดต่างๆ เพื่อเตือนความจำได้ หากไม่สามารถตอบคำถามได้ในทันที นอกจากการแท็กและเพิ่มโน้ตแล้ว ให้กดปุ่มต้องดำเนินการ เพื่อเป็นการเตือนว่ายังมีเรื่องค้างดำเนินการอยู่ สัญลักษณ์ดำเนินการสีเขียวจะปรากฏขึ้นใต้ชื่อคู่สนทนานั้น หากดำเนินการเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มดำเนินการแล้ว จะปรากฏสัญลักษณ์เสร็จสิ้นสีเทาใต้ชื่อคู่สนทนา หวังว่าวิดีทัศน์นี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจการใช้งานเบื้องต้นของ Line Official Account ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ